เจริญในธรรม ท่านผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย ธรรมอันบุคคลฟังแล้ว ก็ให้เกิด สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือให้รู้ตัว เมื่อเราระลึกได้แล้วก็รู้ตัวนั้น มันจะทำให้เราไม่ประมาท ไม่พลาดโอกาสของชีวิต ที่จะได้เติมเต็ม ส่วนที่ขาด แล้วก็สามารถที่จะตัดส่วนที่เกิน เพราะปัญญานั้น ต้องรอบรู้แล้วก็รู้รอบในชีวิตของเรา เห็น ส่วนใด ที่มันเกิน สามารถที่จะ ปรับให้มันพอดี ส่วนไหนที่มันขาด เราจะเติมให้มันพอดี ชีวิตที่พอดี มันก็เป็นชีวิตที่เตรียมพร้อม ชีวิตที่เตรียมพร้อมก็ต้องระลึกรู้แล้วก็รู้ตัว การฝึกจิตฝึกใจนั้น ทำให้เราเรียนรู้ชีวิต ชีวิตจิตใจ มัน เป็นเรื่อง ละเอียดอ่อน บัณฑิตผู้รู้ ท่านท้าทยาย ท่านบรรยายท่านเข้าใจแล้วก็มา เหมือนกับชีวิตหนึ่งชีวิต หนึ่งจิต แต่มันก็ หลายใจเคยได้ยินไหม ทำไม หลายใจจัง ที่จริงแล้วมัน ก็หลายใจแล้วเนี่ยเพราะมันมีใจอะไรบ้างก็ไม่รู้ เมื่อต้นกำเนิด เกิดก่อ ของชีวิตจิตใจนั้น มันก็เกิดมาจาก ใจพ่อ ใจแม่ แล้วก็ใจเรา มาเป็นหนึ่งจิต เพราะนั้นหนึ่งจิต มันจึงมีหลายใจ มันรวมระหว่างใจพ่อใจแม่ใจเรา สามใจรวมเป็นหนึ่งจิต หรือหนึ่งชีวิตอาจจะมีมากกว่านั้น ถ้าเราไม่สามารถ ทำให้เป็นหนึ่ง ทำให้จิตเป็นหนึ่ง ก็คือต้อง เอามารวมกัน ใจพ่อใจแม่ใจเรา เอามารวมเป็นใจเดียวคือใจธรรม เอาธรรมมาทำใจ หรือเอาใจไปไว้ที่ธรรม จึงเรียกว่า ทำใจ เราทำใจพ่อ ทำใจแม่ทำใจเราอย่างไร เราจึงจะได้มี จิตที่เป็นธรรม จิตที่เป็นธรรมนั้น มันต้องระลึก ถึง องค์กำเนิด ที่ทำให้เราได้เกิดมา องค์ประกอบหรือองค์ะที่จะทำให้เราได้เกิดมา ก็มี องค์หนึ่งที่มีพระคุณก็คือองค์ของพ่อ องค์หนึ่งก็คือองค์ของแม่ องค์หนึ่งก็คือองค์ของเรา องค์ในที่นี้ ก็คือองค์ประกอบของชีวิต ที่หนึ่งชีวิต มีสามองค์ประกอบ องค์ส่วนที่เป็นรูป มี ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ องค์ประกอบของชีวิต ธาตุ น้ำได้มาจากแม่12ธาตุดินได้มาจากพ่อ20เมื่อธาตุของเรา ก็มีธาตุลมกับธาตุไฟ ลมกับไฟเป็นพลังงานเป็นวิญญาณ มารวมกับธาตุพ่อธาตุแม่แล้วก็ธาตุของเรา ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ไปรวมเป็นหนึ่งชีวิต ทีนี้ ใจ ดวงใจ คนปัจจุบันนี้ดวงไม่ค่อยดีก็เพราะใจไม่ดีเพราะฉะนั้นการจะไปดูแลดูหมอดูทำนายทายทักเนี่ยเราสามารถฝึกดูดวงเราได้ ดูดวงเราก็คือดูดวงใจเรา ดวงใจเรานั้นขาด องค์ประชุมไหม องค์ประชุมก็คือองค์ของคุณพ่อ องค์ของคุณแม่ องค์ของคุณเรา คุณพ่อคุณแม่คุณเรารวมเป็นหนึ่งองค์พระ กว่าจะเป็นองค์พระได้นะ มันก็ต้องอาศัยความเพียร การฝึกฝน จนกว่าจะเป็นองค์พระ เอาคุณพ่อคุณแม่คุณเราบูชาองค์พระเขาเรียกว่าถวายเป็นทาส ผู้ที่มี ครูมีบามี พระเจ้าพระสงฆ์มี องค์ที่เคารพนับถือคารวะอยู่จึงอาศัย การบูชาเช่นนั้น เมื่อเราอาศัยองค์พ่อองค์แม่องค์คุณของพ่อของแม่ของเรารวมเป็นหนึ่งคือองค์พระได้นั้น เขาเรียกว่า อภิชาตบุตร บุตรที่สามารถบูชาคุณพ่อคุณแม่คุณเรา ให้เจริญเป็นที่น่ากราบไหว้ของตนเอง เป็นที่น่ายอมรับของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อสามองค์รวมเป็นองค์พระได้ก็ สามารถที่จะทำให้ สัตว์อื่นบุคคลอื่นๆภพอื่นๆได้รู้จักเกียรติคุณได้รู้จักคุณงามความดีได้รู้จักบารมีที่สั่งสม เราจะเห็นได้ว่า ท่านเจ้าคุณ บารมีพระภาวนาวชิรปการ ท่านอาศัย องค์ครูองค์บา องค์เจ้าองค์สงฆ์ ที่มาบูชาองค์ คุณของพ่อของแม่ของวงตระกูล ขยัน เมตตา เกื้อกูล จิตใจกว้างออกไปก็ทำให้องค์คุณพ่อองค์คุณแม่ องค์คุณของท่านเป็นองค์พระ จึงสร้างเสียสละ ทำให้มหาชนกล้าเอาทรัพย์มาบริจาคทำให้มหาชน กล้าเสียเวลามา เราจะได้เห็นได้ว่าวันที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีทั้งช้างมีทั้ง รถบุพชาติ คลื่นมหาชน มากมาย มาดูแล้วก็ มาได้สัมผัส คนรู้คนบุญทั้งหลายก็มารวมกัน เฉลิมฉลองความสำเร็จ ที่เราสามารถ สละทรัพย์ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน หรือหลายๆล้านตามฐานะที่มาสร้างออกเพราะอาศัยว่า เชื่อมั่นในองค์คุณ พระ ที่มีอยู่ในจิตในใจของ ท่านเจ้าคุณปรมีหรือพระ ภาวนาวชิวปาการ ว่าท่าน เป็นผู้ที่นำพาทรัพย์สินของเรา นำพาจิตใจของเรา พัฒนาเสียสละนะ ไปสู่ความ เจริญและก็บูชาคุณในศาสนาให้เป็นที่ประจักษ์ สร้าง เจดีย์ชเวดากองจำลองขึ้นมา แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุสิ่งของมงคลทั้งหลาย นี่เพราะอะไร เพราะท่านบูชาองค์คุณของพ่อ องค์คุณของแม่ องค์คุณของตน ของท่าน รวมเป็นองค์พระ ก็คือพระธรรม ท่าน ทำให้ดูอยู่ให้เห็น ขนขวายในกิจกรรมต่างๆไม่ว่า วัฒนธรรมประเพณี อย่างไรท่านเกื้อกูลหมดนะจะเห็นในวันนั้นนะมี ลูกหลานประเพณีต่างๆมาร่วมกันเฉลิมฉลอง ในวันพระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เพราะเหตุดังนั้นเนี่ย การใช้ชีวิตหนึ่งหนึ่ง ที่เขาว่า <coughs> ท่าน มีบุญมีบารมีก็ต้องอาศัยความเพียร ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ส่งเสริมกิจกรรมคณะสงฆ์ส่งเสริมกิจกรรม ใน <coughs> บวรพุทธศาสนา ส่งเสริมกิจกรรมในบ้าน ในวัดในโรงเรียน ใน <coughs> สถานที่ต่างๆที่เป็นไปเพื่อความเจริญนี่ก็เพราะว่าจิตมันมีเป็นพระธรรม จึงทำได้ ถ้าจิตไม่มีพระธรรมมันทำยาก ทำไมจึงทำยากก็เพราะว่าพระไม่ได้ทำธรรมไม่ได้ทำในจิตใจ ใจไม่ถึงธรรมจะทำได้ยังไง ทำไม่ได้หรอก ส่วน จิตที่ไม่มีพระธรรมไม่มีธรรม จะเป็นจิตเดรัจฉานจิตเปรตจิตผีจิตยักษ์จิตมารนั่นโอ้ยาก จะสละทรัพย์ สักบาทสักสลึง ที่จะมาช่วยงานเนี่ย ยาก บางคนไม่สละทรัพย์ไม่สละเวลาไม่สละทรัพย์สินมาช่วย ยัง มาเพ่งโทษอีกก็มี อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติ ของ จิต ที่ไม่ได้พัฒนาจิตที่ไม่ได้ฝึกนะ คือไม่ได้ฝึกไม่ได้บูชาคุณพ่อ หนึ่งดวงใจบูชาคุณแม่ หนึ่งดวงใจ บูชา ตนเอง อีกหนึ่งดวงใจ ก็เลยเป็นเหตุ ให้มีจิตอื่นๆใจอื่นๆเข้ามาแทรก เขาเรียกว่าเข้ามาแทรกเข้ามาแซง ในความรู้สึกนึกคิดต่างๆเหล่านั้นเป็นเหตุให้พลาดโอกาส ที่จะได้บูชาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณของตนเองให้เป็นคุณพระธรรม คุณพระ เพราะฉะนั้นการฝึกการหัด ให้ ดวงใจพ่อดวงใจแม่ดวงใจเรา ขนขวายบูชา ให้เป็น จิตของพระธรรมนั้น มันไม่ใช่ง่าย ต้องใช้ความเพียรใช้ความอุตสาหะ อย่างท่านเจ้าคุณทำให้ดูนะ เดินจงกรมเดิน รอบพระธาตุปกติเราเดิน3 รอบ แต่ท่านเดิน เป็นร้อยๆรอบ108 รอบ ที่พระธาตุพนม ทำจนมันจิต มันเลยความเกียจค้านเลย ต่างๆออกไปเพราะความขยัน สั่งสมเก็บรายละเอียด ของบุญกุศล ไม่ว่าที่ใกล้ที่ไกลนะ ท่านก็เก็บนี่ก็ได้ ท่านจะ ทำโครงการเดินธุดงค์จากพระธาตุช่อแฮ มาพระธาตุ ผาซ่อนแก้ว ในเส้นทางที่มานั้น ลูกหลานคนใดคนมีบุญทั่วไปที่จะได้ร่วมกัน สร้างพระ สร้างพระให้เป็นพระนะ ท่านบวชก็เป็นพระนั่นแหละทำได้ยากแต่ เอาไปฝึกไปหัดเพราะว่ามนุษย์เรามันฝึกสอนกันยาก ก็ต้องอาศัยธุดงควัตร การเดินมันจะรู้ว่าอันไหนควรแบกไปอันไหนควรเอาไปไม่เอาไปนะ ถ้ายิ่ง อยู่กับที่ของสำคัญมันเยอะ อันนู้นก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญ แอร์ก็สำคัญพัดลมก็สำคัญอะไรก็สำคัญหมดถ้าอยู่กับที่นะ ถ้าลองออกเดินดิให้พกแอร์พกของสำคัญอะไรที่ตนเองสำคัญถือไปสิว่า มันจะสำคัญเท่าไหร่ ธุดงค์เนี่ยมันจะขัดเกลาเองว่าภาระ ที่เราจะแบก ไปนั้นน่ะที่จะเอาไปใช้กับตัวเองน่ะ มันมีอะไรสำคัญมั่ง อยู่กับที่ของสำคัญมันเยอะแต่ถ้าจาริกธุดงค์ไปของสำคัญจะน้อยลง ยิ่งผ่านที่ธุรกันดารลำบากแค่ไหน ของสำคัญก็จะ ยิ่งเหลือน้อยเท่านั้น ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าธุดงค์แปลว่าเครื่องขัดเกลา ยิ่งเราเดินมากความสำคัญก็จะน้อยลง เดินน้อยความสำคัญของสำคัญนะ ก็จะมากขึ้นยิ่งอยู่กับที่ของสำคัญเยอะแยะไปหมดเลยนะ อันนู้นก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญ แต่พอออกเดินธุดงค์กายเดียวจิตเดียวดูซิว่า ของสำคัญมันจะมากน้อยแค่ไหน ยิ่งเดินมากของสำคัญก็จะยิ่งน้อยลง บางครั้งสบู่ที่ว่าสำคัญ เป็นก้อนอาจจะเหลือครึ่งก้อนครึ่งก้อนอาจจะเหลือนิดหนึ่งพอได้ใช้ไปวันๆหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จำเป็นที่อยู่ในกุฏิอยู่ใน บ้านเรือนบ้านช่องเนี่ยสำคัญแต่พอไปเดินธุดงค์เนี่ย อะไรอะไรก็ ความสำคัญมันก็จะเป็นเฉดเป็นเฉดไปเพราะฉะนั้นท่านเจ้าคุณ พยายามที่จะสร้างพระให้เป็นพระ ที่น่ากราบไหว้สร้างพระ ให้เป็นบุคคลที่เห็นของจำเป็นและสำคัญในชีวิต จำเป็นจริงๆ ว่าการธุดงค์เนี่ยมันใช้อะไรบ้างเดินอะไรบ้างอะไรที่เอาไปเอาไปเถอะนะ เดินมากๆเดี๋ยวก็เสียสละเองนั่นแหละเพราะ ภาระเนี่ยไม่มีใครจะแบกของใครได้หรอก แบกได้ก็ไม่นานแม้แต่ พระอุปถากพระผู้มีพระเจ้าแบกสัมภาระพุทธะ ของพระองค์ นะ เวลาเหนื่อยมา ลำบากมาพระองค์จะไปทางไหนถ้าพระองค์จะไปทางนี้หม่อมฉันจะไปทางนี้คือไม่อยากแบกของไม่อยาก แบกภาระให้พระองค์นะ พุทธอุปถากที่ยังไม่มีบารมีเพียงพอ ถ้าพระองค์ไปทางนี้ข้าพเจ้าจะไปทางนี้ก็คือ มันหนักนะมันไม่ไหว คือความเห็นแก่ตัวมันก็โผล่ขึ้นมา จนต้องให้สงฆ์ ประชุมแล้วก็ เลือกพุทธอุปถากผู้ที่สั่งสมบารมีมาเพื่อ ความทำงานแห่งพุทธะให้สมบูรณ์แบบได้นะต้องมีพุทธอุปถาก ที่เข้าใจและก็มี คุณพิเศษหลายอย่าง ฉะนั้น การธุดงค์ขัดเกลานี้ท่านเจ้าคุณก็เป็นโครงการที่ น่าสนับสนุนน่าความร่วมมือแล้วก็ น่าจะ <laughs> นะใครมีโอกาสก็ไปเดินร่วมก็ได้นะ ใครพระสงฆ์องค์เณร องค์ไหนองค์ใดที่จะขัดเกลาตัวเองจากพระธาตุช่อแฮมาพระธาตุ ผาซ่อนแก้วนะก็ ทำเอาท่านเจ้าคุณมีนโยบายมีโครงการที่จะ ร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะทางจิตวิญญาณให้เกิดขึ้น ใน จิตในใจของพระครูพระบาพระแม่พระพ่อ พระธรรม ที่จะนำพาจิตให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนั้น เพราะนั้นในวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ ที่เป็นกำลังกายแรงใจแรงทรัพย์และแรงปัญญาที่อุปถากอุปถัมภ์ในโครงการ ธุดงค์จากพระธาตุ ช่อแฮมาพระธาตุ ผาซ่อนแก้วนะใช้เวลาประมาณ11วันโดยประมาณ เพราะนั้นใครที่จากวันที่3ถึงวันที่13 14นะโดยประมาณเพราะฉะนั้นใครช่วงว่างช่วงไหนจะไปร่วม แค่ไหนอย่างไรได้ก็ อนุโมทนาแม้แต่เราไปร่วมด้วย กายไม่ได้จะสนับสนุน น้ำปานะอาหารก็ตามแต่กำลังศรัทธาติดต่อทางคณะนะที่ธุดงค์ได้ เพราะนั้นก็ขออนุโมทนาในคุณงามความดีความบารมีของท่านเจ้าคุณและคณะสงฆ์ ที่มีเจตนา ที่จะ พัฒนาบุคลากรในศาสนาให้ มีศักยภาพมีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ก็ขออนุโมทนา สาธุพร้อมกันสิลูกจะได้บุญร่วมกันอ้าวสาธุ